สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับตอนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับผมตอนนี้นะครับก็มีข่าวด่วนเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามออกมานะครับผมว่าตอนนี้นะครับท่านนายกนะครับก็เตรียมเรียกทีมเศรษฐกิจด่วนในวันพรุ่งนี้นะครับผมซึ่งอาจจะมีการพิจารณานะครับเลื่อนโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนะครับแล้วก็อาจจะมีการพิจารณานะครับเพิ่มวงเงินให้กับกลุ่มเดิมนะครับในโครงการเราชนะนะครับแล้วก็โครงการมสามสิบสามเรารักกันนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ทางด้านคุณอนุชาบูรพชัยศรีนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีเรียกประชุมคณะที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจเป็นการด่วนในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับเพื่อหามาตรการเยียวยาทางเศรษฐกิจภายหลังมีคำสั่งยกระดับมาตรการเป็นการชั่วคราวนะครับเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลและจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผมรวมทั้งหมด สิบ จังหวัดนะครับซึ่งตามรายงานข่าวนะครับก็ยังระบุอีกว่านะครับอาจจะมีการเสนอให้รัฐบาลนะครับเลื่อนโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามที่จะเริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ออกไปก่อนอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะครับเนื่องจากในปัจจุบันมีคำสั่งล่าสุดที่กำหนดไม่ให้นั่งรับประทานอาหารภายในร้านเป็นระยะเวลาอย่างน้อย สามสิบ วันนะครับดังนั้นมาตรการคนละครึ่งอาจจะไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับโดยอาจมีการเสนอให้รัฐบาลพิจารณาใส่เงินเพิ่มในมาตรการเราชนะและก็มสามสิบสามเรารักกันที่กำลังจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้นะครับเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับแรงงานแล้วก็ประชาชนทดแทนไปก่อนเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปข่าวสารล่าสุดนะครับผมยังไงก็ตามนะครับพรุ่งนี้ก็ต้องเกาะติดในเรื่องของโครงการคนละครึ่งกันต่อไปนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารล่าสุดจากช่อง STEEL Play Channel นะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ